สวัสดีครับ วันนี้เรามาพักที่รีสอร์ทริมน้ำโขงนะครับ แล้วมันก็จะมีทางให้เราไปอย่างนี้นะครับ ก็จะไปชมแม่น้ำโขงนะครับ เราลองเดินลงไปกันนะครับทุกคน บันไดน่าก็น่าจะแตกง่ายนะ ไม่ค่อยแตกง่ายหรอก รับน้ำหนักได้อยู่นะ โอเค ผ่านฉลุย มันก็มีทางมาอย่างนี้นะครับ หรือ ทำไมทางถึงเป็นอย่างนี้ มาแล้วก็เดินมาต่อกันนะครับ ข้างล่างก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งนู้นเป็นประเทศลาวนะครับ อยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีทางข้ามอีกแล้ว นี่ แล้วก็เข้าโขดหิน
ดูดอกไม้
นี่ ไม่รู้ว่าดอกอะไร มีแมลงมาตอมด้วย มาดูกันครับ จริงๆเราเดินจากนู่นไปลัดตรงนั้นเลยได้นะครับ แล้วเดินจากตั้งแต่ตรงนู้น แล้วก็เดินมานะครับ ตรงนี้มีหินกลางขนาดใหญ่ ก็ต้องข้ามไปเลย นะครับ โอ้ย มา เราเดินมาต่อแล้ว อันนี้บันไดลงตรงนั้นน่ะ คือมันไปไหน
ลงแค่นี้แหละ
โอเค สุดแค่นี้นะครับ มา แค่นี้นะครับ ที่รีสอร์ทรุ่งนภานะครับ จังหวัด อุบลราชธานีโขงเจียมนะครับ นี่แม่น้ำโขง ฝั่งเราเป็นทะเลทรายเหรอ
เป็นหาดทราย
หาดทราย เดี๋ยวลองไปตรงนั้นต่อนะครับ มันมีทางลงอีก ไปดูกันนะครับ มันก็เดินกลับทางเดิมมาเลยนะครับ อู้ ฮะ
เดินไปไม่ค่อย
เดินไป เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูข้างล่างนี้นะครับ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เป็นที่ชมวิวแม่น้ำโขงนะครับ เดินตามทางมา โอ้แม่น้ำโขงสวยมากเลยครับ มีพระอาทิตย์ยามเช้าด้วยครับ นี่นะครับ มีที่นั่งให้ชมวิวแม่น้ำโขงด้วยนะครับ นี่นะครับ มานั่งชมวิวได้
เขากำลังหาปลา
เรากำลังหาปลา เหมือนที่ประเทศเราไม่มีที่เที่ยวริมแม่น้ำโขงหรอครับ
เขาก็อืม วิวสวยมาก
โอ้โห จากเราไปสวัสดีครับ วันนี้เราจะกลับขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องพีพาเที่ยวด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน